ท่านทั้งหลายที่ปรารถนาจะบูชาพระาธาตุพระบรมสารีริกาธาตุและพระาธะระาตุของพระพุทธเจ้าของพระดานตสา,าวกนั้นให้เกิดศรัทธาเมื่อมีศรัทธาแล้วก็ขอให้เข้ามาใกล้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เมื่อเข้าไปใกล้แล้วนั่งใกล้แล้วก็เงียโสดลงสดับในการที่จะฟังพระสัทธรรม เมื่อฟังพระสัตธ์ทำให้เกิดความเข้าใจซึ่งเป็นข้อมูลเป็นประสบการณ์การปฏิบัติของพระเจ้าแล้วจงลงมือทําทันทีจากปริยัติสู่การปฏิบัติแล้วจะได้เข้าถึงปฏิเวทคือมรรคผลนิพพานถ้าทําได้อย่างนี้ปริยัติปฏิบัติก็เป็นเรื่องเดียวกัน ฟังข้อมูลวันนี้ก็ปฏิบัติทันทีในขณะน,นี้เหมือนท่านพระัญญาโกณัญญาฟังพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุภาษาลิบุตรฟังพระพุทธเจ้าบรรลุพระโมคคัลลานะฟังพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุเนี่ยงั้นการฟังปริยัติปุ๊บปฏิบัติต้องเกิดทันทีและก็ส่งผลปฏิเวทคือมรรคผลนิพพานทันทีอย่าไปแยกปริยัติปฏิบัติออกจากกันเพราะเป็นเรื่องเดียวกันถ้าพุทธบริษัทเข้าใจอย่างนี้การบูชาพระธาตุไม่ใช่บูชาข้างนอกอย่างเดียวสามารถนํา อามิสบ es <to> ูชาเข้าถึงธรรมบูชาการปฏิบัติก็จะเกิดทันทีเมื่อปฏิบัติได้อย่างถูกต้องก็จะเข้าถึงปฏิเวทคือการแทงตลอดอริยสัจเข้าถึงมรรคผลนิพพานจากโลกิยะสรานคมคือพุทธธรรมสังฆะที่เป็นโลกิยะก็เข้าถึงพุทธธรรมสังฆะที่เป็นโลกุตละ ก็จะเป็นปัจจัยก,การสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ขอจเจริญพร